สวัสดีค่ะ วันนี้เกพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาทำกิจกรรมสนุกๆอย่างการเล่นสกีค่ะ เกจะสอนตั้งแต่การใส่อุปกรณ์ต่างๆ รู้จักอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับสกีทั้งหมดนะคะ แล้วก็เริ่มต้นว่า เล่นยังไง หยุดยังไง เพราะว่าพอเวลาเราไปเล่นจริงๆแล้วเราจะได้ มีความรู้เบื้องต้นนิดหน่อย จะได้เล่นได้ง่ายขึ้น หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ
อย่างแรกที่สำคัญก็คือหมวกกันน็อกค่ะ ต่อมาคือแว่นตากันแดดแบบที่ใช้เล่นกีฬาเกี่ยวกับสโนว์ค่ะ ต่อมาคือถุงมือ ถ้าจะให้ดีควรมีสายคล้องมือนะคะ ต่อมาก็คือเสื้อสกีค่ะ เป็นเสื้อกันหนาวที่กันน้ำแล้วก็กันสโนว์ค่ะ กางเกงก็เหมือนกัน ต้องกันน้ำแล้วก็กันสโนว์นะคะ จะให้ดีกางเกงควรมีปลายขาที่ครอบกับรองเท้าสกีได้ค่ะ เพื่อกันสโนว์เข้า ต่อมาก็คือการใส่รองเท้าสกีค่ะ รองเท้าสกีส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบเดียวๆกันหมดนะคะ ก็คือจะมีตัวล็อกหลายๆตัว อย่างแรกก็คือเราพยายามต้องแหกรองเท้าออกให้ได้มากที่สุดค่ะ เวลาเราใส่เราจะได้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะ เวลาใส่รองเท้าเราจริงๆเราควรจะยืนใส่นะคะ มันจะทำให้เราใส่ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาก็คือติดล็อกตัวล็อกทั้งหมดนะคะ ที่มีตอนแรกตอนนี้เรายังไม่ต้องติดให้มันแน่นจนคับเท้านะคะ แค่ล็อกไปก่อน หลังจากนั้นเราค่อยปรับให้มันพอดีกับเท้าเรานะคะ อย่าให้รัดเกินไปหรือว่าอย่าให้หลวมเกินไปนะคะ และสุดท้ายก็อย่าลืมเอาปลายกางเกงมาคลุมกับรองเท้าด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้สโนว์มันเข้าไปในกางเกงค่ะ ก่อนที่เราจะลงสนามจริงนะคะ เชื่อว่าทุกๆกีฬาเนี่ยจะต้องมีการยืดเส้นยืดสายก่อนค่ะ กีฬาสกีก็เหมือนกัน เพราะกีฬานี้เป็นกีฬาที่ค่อนข้างใช้ร่างกายหนักมาก ปกติแล้วใครที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ ควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยืดเส้นก่อนค่ะ จะยืดแบบไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ไม่จำกัดท่าไม่จำกัดทาง
โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยตั้งแต่เราแรกเรารู้จักสกีกันก่อน สกีอ่ะ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆอ่ะ ตรงข้างๆมันอาจจะเป็นเหมือนใบมีดมันจะค่อนข้างคม ฉะนั้นเวลาจับเวลาเราขนของแล้วเราก็เลยต้องถือให้ถูกวิธี ไม่งั้นเราจะโดนบาดมืออ่ะ สกีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเราเขียนสกีเอาเข้ากันอย่างนี้ ต่อไปเรามารู้ส่วนประกอบของสกีกันบ้างนะคะ เท่าที่เก๊รู้นะ เก๊ก็ไม่ได้รู้หมด ข้างบนเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าทิป แล้วก็ส่วนท้ายของสกี นี่คือ tail นะคะ คือหางสกี ส่วนตรงเนี้ยที่ไว้ล็อกรองเท้ากับตัวสกีเขาจะเรียกว่า binding ส่วนประกอบของสกีอีกอันนึงก็คือตัวเบรกสกีค่ะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราใส่เรากดรองเท้าใส่ไปอ่ะ มันจะยกตัวขึ้น อย่างนี้ ทำให้สกีมันไหล แต่ถ้าเกิดเรามีอุบัติเหตุ เราสะดุดล้ม หรือเราลื่นล้มอะไรขึ้นมา รองเท้าเราหลุดออกจากสกี ตัวนี้ก็จะดันลงมาเพื่อล็อกสกีไม่ให้มันไหลไปไหนง่ายๆ ต่อไปเราก็คือมารู้วิธีการถือสกีที่ถูกวิธีนะคะ หลังจากที่เราเอามาคอสกันแล้วใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราจะถือแบบแนบตัว ก็คือจับตรงนี้ แล้วถือขึ้นมา เราจะรู้ได้ไงว่ามันถูกฝั่งผิดฝั่ง ถ้ามันผิดฝั่งอะ ตัวเนี้ยมัน ไอ้ตัวที่ทับข้างนอกค่ะ เราต้องถือตัวที่ทับข้างใน ถ้าเกิดเราถือผิดฝั่งเราถือฝั่งเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวสกีเราก็จะหลุด ดังนั้นเราก็ต้องถือฝั่งนี้ สกีก็จะไม่หลุด แล้วก็ถือแนบตัว แล้วก็เดินเดินเดินไป ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือเอาขึ้นบ่า ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะถือเอาขึ้นบ่า เพราะว่ามันอาจจะเบากว่าหรือไงไม่รู้ ก็คือทิปไปข้างหน้า ทิปอยู่ข้างหน้า แล้วเอาตรงนี้ binding กับ tail อยู่ข้างหลังนะ แล้วก็เอามือจับตรงนี้ไว้ แต่ถือแบบนี้เก๊ไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่ซุ่มซ่ามแบบเก๊เพราะว่าข้างหลังอ่ะหมุนไปหมุนมาอาจจะไปชนคนอื่นได้ค่ะ แต่ก็สะดวกดี ไม่ต้องถือยาวๆแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่เก๊จะถือแบบนี้มากกว่า เพราะเก๊ตัวสั้น ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่อง pole ค่ะ pole เวลาเราเลือกยังไง เราเลือกระดับความสูงให้พอดีกับเรานะ ก็คือเวลานั่นก็คือจับนี้ แล้วเอามือจับดู วางเทียบกับพื้น ให้ความสูงของ pole เนี่ย พอดีกับเอวของเรา มันจะใช้ได้ง่ายกว่า ไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไปจนต้องก้ม ต่อมานะคะ วิธีการจับ pole pole ทุกอันนะคะ ส่วนใหญ่จะมีเชือกอย่างเงี้ยให้ เราก็เอามือคล้องเข้าไป อย่างนี้ แล้วรวบจับเชือกด้วย แล้วก็จับที่ด้าม pole ด้วย เป็นอย่างนี้ มันจะทำให้ pole อยู่กับมือเราแน่นที่สุดนะคะ ไม่หลุดเวลาที่เราแบบเกิดสะดุดหรือเกิดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาเริ่มการใส่สกีกันค่ะ อย่างแรกที่เก๊อยากให้สังเกตก็คือเราดูว่าทางไหนเป็นทางเนิน เราให้เอาสกีอ่ะขวางไปทางเนิน ก่อนวางสกีให้เรียบร้อยก่อน แต่เก๊แนะนำว่าถ้ามีพื้นเรียบให้ไปใส่ตรงที่พื้นเรียบจะง่ายกว่า มันสกีจะได้ไม่ไหล แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆพื้นมันยังไงก็ไม่เรียบมันเป็นเนิน ให้เอาสกีขวางเนินขวางทางเนินของเขาอะค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มใส่รองเท้ากันเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยเรามาเล่นสกีอะบางทีอาจจะมี snow อะติดตามรองเท้าตามซอกรองเท้าของเราบ้าง พอมันติดอย่างเงี้ย มันจะทำให้บางครั้งเราใส่รองเท้าเข้าไปในตัว binding อะได้ยาก ฉะนั้นอย่างแรกที่เราควรจะทำก็คือ เตะ snow หรือเคาะ snow ออกจากรองเท้าให้หมดก่อน ก็คือด้วยการเตะขาไปที่ตัว binding ข้างหน้า เตะแรงๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการเคาะ snow ออก แล้วค่อยใส่ลงไป
ส่วนวิธีการถอดก็ง่ายมากค่ะ โดยการใช้โพลนะคะ ออกแรงกดไปที่ตัวล็อกด้านหลังจนมันยกขึ้น และใช้เท้าที่หลุดแล้วนะคะ ไปเหยียบตัวล็อกอีกด้านหนึ่งค่ะ และสิ่งที่เราต้องทำต่อมานะคะ ก็คือการฝึกให้คุ้นชินกับรองเท้าสกีของเราค่ะ ก็คือโดยการฝึกเดิน ฝึกหมุน เราจะฝึกเดินในการก้าวชิดก้าวไปทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากฝึกเดินแล้วนะคะ ก็ต้องมาฝึกหมุนค่ะ ก็คือกางขาออกทีละนิดทีละนิด หมุนไปเรื่อยๆเหมือนเข็มนาฬิกาค่ะ พอชินกับรองเท้าแล้วก็เริ่มไปใส่สกีได้เลยค่ะ เกณฑ์แนะนำให้ใส่แค่ข้างเดียวก่อนนะคะ แล้วก็มาฝึกแบบเดิมค่ะ คือฝึกเดินแล้วก็ฝึกหมุนโดยใช้สกีข้างเดียวก่อนนะคะ เราอาจจะเริ่มข้างที่ถนัดก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้สึกคุ้นชินได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ มาฝึกแบบสองขาเลยค่ะ ก็คือใส่สกีทั้งสองข้าง ฝึกเดินก้าวชิดก้าวชิดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกหมุน หมุนซ้าย หมุนขวาค่ะ เพื่อให้เราชินกับสกีแล้วก็รองเท้าค่ะ ต่อมามาฝึกการทรงตัวกันค่ะ โดยการใส่สกีหนึ่งข้าง เอาข้างหนึ่งที่ถนัดก่อนนะคะ ลองยืนด้วยขาเดียวแล้วลองไถลไปเรื่อยๆค่ะ สลับกันซ้ายขวาจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจไม่ล้มเวลาที่เราต้องยืนขาเดียวค่ะ
หลังจากที่เรารู้สึกว่าเราอะชินกับสกีแล้วก็รองเท้าของเราแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มฝึกเดินกันค่ะ เวลาเดินเราไม่ต้องเดินเหมือนเราเดินปกติ เราไม่ต้องเดินยกเท้าอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเมื่อยแล้วก็เปลืองพลังงาน ฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีอย่างนี้เลย สไลด์เอาได้เลยค่ะ เพราะว่าสกีมันออกแบบมาให้เราเดินสไลด์อยู่แล้ว มันจะไปได้เร็วกว่า ต่อมาถ้าเป็นพื้นเรียบเราก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เพราะเราก็เดินของเราปกติสไลด์ไปเรื่อยๆ แต่เวลาถ้าเกิดเราจะขึ้นที่สูงขึ้นเนิน ถ้าเราไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ถึงแม้เราจะใช้โพลมันก็จะขึ้นได้ทีละนิดเดียว ฉะนั้นวิธีขึ้นที่ถูกวิธีก็คือ หันตัวขวาง กับความชันของเขานะคะ ก็คือยืนแล้วเอียง งอเข่าเอียงแล้วเอาปลายสโนว์ข้างถนนนะคะ จิก ข้างที่เป็นเนินข้างสูง เราขึ้นไปอย่างนี้ เวลาขึ้นไม่ต้องใจร้อนนะคะ ไม่ต้องก้าวยาว ก้าวทีละนิดก็ได้ แล้วเอียง ถ้าเราไม่เอียง เราก็จะไหลกลับข้างเดิม ฉะนั้นเราก็เลยต้องเอียงเข้าหา ด้าน uphill นะคะ ค่อยๆยก เดิน ยก เดิน
หรือจะฝึกเดินแบบแมนๆก็ได้นะคะ โดยการเดินแบบกางขาออกทั้งสองข้างค่ะ ตามในวิดีโอเลย แบบนี้จะต้องกางขามากหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ไหลลงไปค่ะ เรามาเริ่มฝึกเบรกกันเลยดีกว่าค่ะ การเบรกแบบพื้นฐานนะคะ เป็นการเบรกที่ใช้วิธีการกางขาออกค่ะ หรือการแบะขาออกเป็นรูปสามเหลี่ยม ยิ่งกว้างมากเท่าไหร่นะคะ การเบรกนั้นก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อย่าลืมทิ้งน้ำหนักตัวทั้งสองข้างให้เท่ากันด้วยนะคะ เรากางขาออกและทิ้งน้ำหนักตัวให้สองข้างเท่ากัน มันจะเบรกค่ะ แต่ถ้าเรากางขาออกแต่ว่าทิ้งน้ำหนักตัวสองข้างไม่เท่ากัน มันจะเป็นการเลี้ยวแทนนะคะ
หลังจากที่เราเล่นเป็น snow plow มาจนเราชินแล้ว สามารถลงแล้วก็เบรกได้ตามที่ตัวเองต้องการแล้ว ต่อไปเราก็มาฝึกเลี้ยวกันค่ะ สำหรับการเลี้ยวที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าพิซซ่าเนี่ย จะใช้วิธีการเลี้ยวคือการทิ้งน้ำหนัก มันอาจจะงงตรงที่การเลี้ยวซ้ายไม่ได้ทิ้งน้ำหนักซ้าย การเลี้ยวขวาไม่ได้ทิ้งน้ำหนักขวา เป็นการเลี้ยวซ้ายแต่ทิ้งน้ำหนักทางด้านขวา ส่วนการเลี้ยวขวาให้ทิ้งน้ำหนักทางด้านซ้าย สมมุติเราต้องการเลี้ยวขวาให้เราทิ้งน้ำหนักไปด้านนี้ค่ะ ทั้งตัวเลยนะ ทั้งขา ทั้งตัว ให้เอียงไปด้านซ้าย แล้วสกีของเราอ่ะ จะเลี้ยวไปด้านขวาเอง
แรกๆเราอาจจะงงวิธีเลี้ยวหน่อยนะคะ เพราะว่าเลี้ยวซ้ายต้องทิ้งน้ำหนักขวา เลี้ยวขวาต้องทิ้งน้ำหนักซ้าย ก็ต้องฝึกไปจนชินค่ะ อีกอย่างที่เวลาเล่นนะคะ เราพยายามเอาโพลไว้ข้างหน้าตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เอนตัวไปข้างหน้า พยายามอย่าเอนตัวมาข้างหลัง เพราะการเอนตัวมาข้างหลังเนี่ย จะยิ่งทำให้เราหงายหลังล้มได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นพยายามเอนตัวไปข้างหน้า ให้หน้าขาเราสัมผัสกับตัวรองเท้าสกีตลอดเวลาจะดีที่สุดค่ะ เก๊มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่โดยส่วนตัวแล้วได้ผลมากๆกับเก๊เองนะคะ คือการฝึกแบบเด็กเลยค่ะ ก็คือไม่ใช้โพล เพราะมันจะช่วยให้เราเนี่ยทิ้งน้ำหนักได้จริงๆ และเราจะเอนตัวไปข้างหน้าด้วย วิธีก็คือการใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ก้มลงแตะที่เข่า แตะเบาๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกดขาหรืออะไรก็ตาม แค่แตะเบาๆ ทิ้งซ้าย ก็จะเลี้ยวขวา พอทิ้งขวา เอามือมาแตะทางด้านขวาก็จะเลี้ยวซ้าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องเร่ง เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้ แต่ว่าถ้าอันตรายมันเกิดขึ้น เราเกิดล้มขึ้นมา เรามาดูวิธีการลุกขึ้นมาดีกว่าค่ะ ว่าลุกที่ถูกวิธีต้องทำยังไง
สมมุติว่าเราล้ม ตั้งสติขึ้นมา แล้วให้ดู ให้เอาขาพยายามทำสกีให้ลงไป downhill ให้ได้ โดยถ้าเราจะยกขาข้างล่างไปก่อนยังไงมันก็ไม่ไปเพราะมันติดเนี่ยมันติดยังไงก็ไม่มีแรงยก ฉะนั้นให้ขยับฝั่ง ที่มันอยู่ด้านบนก่อน ขยับ โอเค ทีเนี้ยสกีเราขวางกับแนวของ uphill แล้ว วิธีลุกที่เกณฑ์รู้ก็คือมี2วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือใช้ความแข็งแรงของตัวเองลุกขึ้นเอง โดยไม่ต้องอาศัย pole คือก็ลุกได้ แต่ถ้าเราล้มอีก ล้มครั้งที่2ไม่มีแรงจะลุกแล้ว ต้องใช้ pole ช่วยทำนี้ค่ะ ปัก pole ไปอย่างนี้นะ แล้วก็ ดันตัวเองขึ้นมา ก็คือทิปนะคะที่เราจะสามารถลุกขึ้นมาได้ง่ายๆก็คือเราต้องเกร็งน้ำหนักฝั่ง downhill เสมอ จะทำให้เรามีแรงลุกขึ้นมาได้ง่ายกว่าที่เราแบบ จะมาฝั่ง uphill
สำหรับมือใหม่แบบเก๊นะคะ การเรียนรู้พื้นฐานเบื้องต้น และก็พยายามฝึกฝนให้ทำท่าทางได้ถูกต้อง ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราพัฒนาการเล่นได้เร็วขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะ และตอนนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากเล่นกีฬาสกีอยู่ เก๊รับรองเลยว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่านอกจากเราจะได้ฝึกความกล้าของเราแล้วด้วย เรายังได้ชมวิวสวยๆแบบที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนด้วยค่ะ สุดท้ายนี้เก๊หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่สนใจนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดเก๊ต้องขอโทษด้วย และเก๊ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศวิวบนเขาสวยๆมาฝากกันค่ะ เผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามาเริ่มต้นเล่นสกีด้วยกันนะคะ